เมนูบันทึกถึงผู้เรียน ใช้สำหรับสร้างบันทึกถึงผู้เรียนและดูข้อความที่เคยส่งถึงผู้เรียน ในหน้าแรกของเมนูนี้ค่ะ จะพบกับข้อความที่เราเคยส่งถึงนักศึกษา การดูข้อมูลค่ะ สามารถทำได้โดยการคลิกที่ไอคอนดู การสร้างบันทึกถึงผู้เรียนค่ะ สามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่มสร้าง ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เลือกกลุ่มผู้รับข้อความ สามารถเลือกได้เพียงหนึ่งรูปแบบเท่านั้นนะคะ กรณีเลือกแบบนักศึกษารายคนค่ะ สามารถเพิ่มข้อมูลได้สองวิธีนะคะ ก็คือจากรหัสประจำตัว แล้วก็จากการนำเข้าข้อมูล ในการเพิ่มจากรหัสประจำตัวนักศึกษาค่ะ จำเป็นต้องกรอกให้ครบทุกหลัก จากนั้นค่ะ กดปุ่มเพิ่ม และระบบนะคะ จะแสดงข้อมูลนักศึกษาในตารางนี้ค่ะ ส่วนการนำเข้าข้อมูลนะคะ จำเป็นต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากระบบก่อน จากนั้นเพิ่มรหัสนักศึกษาค่ะ แล้วกดเซฟ กลับมาที่ระบบค่ะ กดปุ่มนำเข้า เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะคะ นี่เป็นข้อมูลนักศึกษาที่เรานำเข้าเมื่อกี้ค่ะ กรณีเลือกกลุ่มผู้รับเป็นนักศึกษาในตอนเรียน จำเป็นต้องเลือกรายวิชาและตอนเรียนก่อนค่ะ จากนั้นกดปุ่มเพิ่ม ข้อมูลนักศึกษาในตอนเรียนที่เลือกนะคะ จะแสดงในตารางนี้ค่ะ และเราสามารถเพิ่มข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งรายวิชานะคะ กรณีเลือกกลุ่มผู้รับเป็นนักศึกษาในความดูแลค่ะ หากต้องการส่งข้อความถึงนักศึกษาในความดูแลทั้งหมดที่อยู่ในภาคการศึกษาและปีการศึกษาปัจจุบัน สามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มได้เลยค่ะ เมื่อเลือกกลุ่มผู้รับข้อความได้แล้วนะคะ ให้กดปุ่มถัดไปเพื่อเขียนบันทึกถึงผู้เรียนค่ะ ในการเขียนบันทึกถึงผู้เรียนค่ะ เริ่มที่เพิ่มหัวข้อบันทึก เพิ่มข้อความ ในการเพิ่มข้อความนะคะ เราสามารถกำหนดรูปแบบตัวอักษรให้เนื้อหาได้ดังนี้ค่ะ ตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ และการเปลี่ยนสีข้อความค่ะ หากต้องการทำให้ข้อความใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถกำหนด heading ได้สามระดับค่ะ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง และระดับที่สาม นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถใส่ตัว bullet list เพื่อแยกข้อมูลออกเป็นทีละรายการ หรือเปลี่ยนเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะ เครื่องมือสุดท้ายค่ะ ตัว block quote สามารถสร้างพื้นที่แบบนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มข้อความได้ค่ะ เมื่อเพิ่มข้อความเสร็จแล้วนะคะ ให้กำหนดความสำคัญของข้อความค่ะ โดยค่าเริ่มต้นนะคะ จะเป็นปกติ แต่เราสามารถเปลี่ยนตามความสำคัญของข้อความได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ตั้งค่าวันที่แสดงข้อความ ระบบนะคะ จะส่งข้อความตามวันที่ที่เราตั้งค่ะ กดบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ การแก้ไขข้อมูลค่ะ จะเป็นการแก้ไขกลุ่มผู้รับและข้อความที่ส่งถึงนักศึกษา ให้ทำการคลิกที่ไอคอนแก้ไขค่ะ ในการแก้ไขกลุ่มผู้รับนะคะ หากเราเพิ่มนักศึกษาใหม่เข้าไปค่ะ ข้อความนี้นะคะจะส่งถึงนักศึกษาที่เราเพิ่มใหม่ ส่วนการแก้ไขข้อมูลบันทึกค่ะ หากนักศึกษานะคะอ่านข้อความที่เราเคยส่งให้ไปแล้วนะคะ ระบบค่ะจะไม่อัปเดตตัวข้อความที่เราแก้ไปใหม่ นักศึกษาจำเป็นต้องเปิดข้อความเดิมเพื่อดูเนื้อหาใหม่ค่ะ หลังจากแก้ข้อมูลทุกอย่างเสร็จค่ะ ให้กดปุ่มบันทึกเพื่อยืนยันการแก้ไข การส่งซ้ำค่ะ สามารถทำได้โดยการกดคลิกที่ไอคอนส่งซ้ำนะคะ สามารถแก้ไขกลุ่มผู้รับและข้อความได้ค่ะ เมื่อคลิกบันทึกนะคะ รายการนี้จะส่งถึงนักศึกษาและสร้างเป็นรายการใหม่ค่ะ